มึงเนี่ยพี่น้อง ขุดปวก ขุดปวกให้ไก่น้อยกินจ้ะ ปวกมันมีมันมีจอมปลวกมันมีแบบว่าบ่แม่นจอมปลวกดอกจ้ะเป็นแบบว่า หม้องมันเคยมีปลวกแหมจ้ะ แม่ทิพย์มาขุดขึ้นบัดทีนี้เห็นปลวกหลายนะ ก็ขุดให้เขากินแหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็บ่ใครอยากเข้าดอกจ้ะเพราะว่าถ้าเฮาอยู่หั่นเขาบ่เข้าเด้จ้ะพี่น้อง เขาก็จะวนอยู่หั่นแหละจ้ะ บัดนี้เวลาเฮาขุดลงไปเนาะจ้ะเนาะ ปลวกมันก็แบบว่ามันมันหนีเร็วแหมจ้ะ เนี่ย บัดนี้เวลาเฮาย่างออกหนีแล้วค่อยกลับเข้ามากิน เพราะว่ามันมันเป็นแบบไก่มันบ่แม่นไก่เลี้ยงเนาะจ้ะเนาะมันก็บ่ได้คุ้นปานนั้นแหมจ้ะพี่น้อง เขาเข้ามากินอยู่แต่ว่าเขาก็ ซ่าแน่นะ พุ่นน่ะแม่หนึ่งกำลังอีกจ้ะพี่น้องกำลังแบบว่าเริ่มไข่อีกแม่หนึ่ง มันมันบ่ธรรมดาเด้จ้ะพี่น้องมันหลายๆเด้ เพราะว่ามัน นั่นไก่แม่หนึ่งกำลังเริ่มเริ่มแบบเริ่มฟักเริ่มไข่อีกแหม แม่ทิพย์ว่านะมึงส่ง เนี่ยที่แตกมาแล้วนี่ก็สองแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย เลี้ยงข้าวถุงหนึ่งถุงห้ากิโลนั่นแป๊บเดียวจ้ะพี่น้องหมด ข้าวถุงห้ากิโลอ่ะจ้ะบ่ธรรมดาเด้อเลี้ยงไก่ นี่จ้ะ ขนาดเฮาบ่ได้เลี้ยงเลยจ้ะเฮาเพียงแต่ว่าแบบว่า เวลาอันนี้เฮาก็เอามาให้กินซื่อๆนะ แบบว่า เขาก็หากินเองของเขาแหละจ้ะแต่ว่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเขาก็ คล้ายๆเขามาขอกินนั่นแหละจ้ะ เฮาบ่ให้มันก็จั่งใดอยู่นะ บัดนี้แฮ่งมีไก่น้อยจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ในยามมื้อแลงเขาก็จะมาซุมื้อซุมื้อเด้จ้ะพี่น้องแบบว่า ถ้าบ่ได้ให้เขายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเขาก็มาแหมจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยมันแล้วมันมีจอมไอ้จาวปลวกพร้อม นั่นน่ะจ้ะ หม้องที่แม่ทิพย์ขุดขึ้นเนาะ จั่งว่าแม่ทิพย์เอิ้นเขามากิน เอิ้นไก่น้อยมากิน แม่เขาพากินอยู่นั่น บ่จ้ะ กำลังเป็นตาฮักนะไก่น้อยอะจ้ะ เฮียนแม่ทิพย์นั่นถือกับไก่ บ่ถือกับหมาพวกหมาพวกหยังพวกหมาพวกนกบ่ถือเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าถือกับไก่ สิเป็นจั่งซั้นจ้ะ นะ เอามาให้เขากินหามาให้เขา เกียไก่บ่เป็นหยังคันอย่าเกียพวกหมาพวกหยัง นะ บ่จ้ะ ปวกมันมีจาวปวกจะอยู่หั่นขุดขึ้นแล้วมันมีจาวปวก นะ จังว่าเขาวนอยู่หั่น เพราะว่าแม่ทิพย์ขุดขึ้นแล้วมันจ้าวปวกหลายอยู่จ้ะ เอิ้นแต่ว่าเอิ้นเขาบ่มาง่ายเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นไก่เลี้ยงนะ มันเป็นไก่แบบธรรมชาติไก่ป่า มันก็ซั่วเขาจะเข้ามาหามันก็ปวกเขาลงรูหมดแล้วจั่งซั้นนะจ้ะพี่น้อง มึงบ่จ้ะ พู้นน่ะ พู้นแม่หนึ่ง นี่แม่หนึ่ง ไก่น้อยก็มึงเขามีความสุขความสุขไก่น้อยก็ดี ลูกดกพร้อมจ้ะแม่นี่ลูกดกดก ลูกสิบตัวจ้ะ แต่ว่าเห็นตอนนี้เห็นอยู่แค่เก้าเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นเก้าตัวจ้ะ หายไปตัวหนึ่ง แต่แม่น่ะยังปกติอยู่จ้ะ นั่นแม่นั่น แม่นั่นสี่ตัวปกติอยู่ บัดนี้แม่นี่กำลังแบบกุ๊กกุ๊กนี่สงสัยแบบว่ากำลังฟักแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ย นี่จ้ะ แม่ทิพย์ว่าแม่นี่กำลังฟัก เนี่ย กำลังฟักไข่ เนี่ย กำลังกกไข่ เดี๋ยวก็สิมีออกมาอีกถ้ามึงเป็นหยัง อยู่แถวนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าโตเขาอยู่แถวนี้นะ ลูกเขาก็ต้องฟักไข่อยู่แถวนี้แหละจ้ะ กินจอมปลวก กินปลวกจ้ะพี่น้อง เกลี่ยปลวก ขุดปลวกให้เขากิน จังว่าแม่ทิพย์ว่าอยากหาเอเห็ดโคนมาปลูกอยู่ มาปลูกแถวนี้ใต้ต้นบักม่วงนี่แม่จ้ะ เพราะว่ามันมีปลวกแม่จ้ะพี่น้อง มีจอมปลวก มีจาวปลวก อยากได้ต้น อยากได้เอ่อเสื้อเห็ดโคนมาใส่ไว้แม่จ้ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายจ้า